ทั้ง 4 ข้อที่ผมบอกไปเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็น 1 นะครับ การ หลีกเลี่ยงพวกสารก่อภูมิแพ้เนาะ2การออกกำลังกายนะครับ3งด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าของมึนเมาต่างๆบุหรี่เหล้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็ข้อที่4เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการออกแดดยามเช้านะครับแล้วก็ เป็นในเรื่องของ ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆนะครับถ้า4ข้อนี้นะครับเพื่อนๆทำมันได้ไม่ครบเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ายากมากๆเลยนะครับการที่เราอยากจะหายจากโรคหอบหืด เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวผมเองนะครับเคยเป็นโรคหอบหืดมาก่อนผมเข้าใจดีนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยในการที่เรา ต้องดูแลตัวเองเยอะเพราะว่าผมเองอะครับเคยเป็นโรคหอบหืดมาก่อนผมเข้าใจเพื่อนๆดีเลยนะครับ